สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่ติดตาม My Love 598 Channel นะคะ แล้วก็สวัสดี FC ของช่างเมี่ยงทุกๆคนนะคะ FC ลุงพลป้าแตนทุกๆคนด้วยนะคะ วันนี้ก็มาทักทายทุกๆคนนะคะ วันนี้มาช้าหน่อยนะคะทำงานเนาะ ก็จะมาทักทายทุกคนนะคะ วันนี้ก็เข้าไปดูคลิปของ FA YouTube ที่อยู่บ้านลุงพลนะคะ ก็เห็นลุงพลขาเจ็บเนาะ ก็ขอให้หายไวๆแล้วกันนะคะ ก็รักษาสุขภาพตัวเองเนาะ อย่าหักโหมมากจนเกินไปเนาะ ก็ให้ระวังตัวเองนะคะ ก็ให้หายไวๆแล้วกันเนาะ อันนี้ก็จะมาทักทายทุกคนนะคะ คือเข้าไปดูคลิปนะคะ ก็ ทั้งคุณ ช่องคุณธนันแล้วก็ช่องเจ้าปู่ที่ออกมาคุย อาจารย์พิรชัดเนาะ แล้วก็ช่องของช่างเม่งก็เข้าไปติดตามนะคะ ก็เข้าไปดู บางวันอาจจะไม่ได้ดูทุกคลิปกันทุกคนนะคะ เพราะว่าบางทีงานเราเยอะเนาะ ก็ต้อง ทำงานนะคะเนาะ เพื่อหารายได้ให้ครอบครัวเนาะ เจอคลิปไหนก็จะเข้าไปดูคลิปนั้น แล้วก็กดไลค์ให้ตลอดนะคะ ก็ ขอบคุณที่ แชร์คลิปให้ ช่อง My Love นะคะ ขอบคุณช่างเม่ง ขอบคุณช่างเม่งมากๆเลยนะคะ ขอบคุณด้วยจากใจจริงนะคะ อันนี้ก็มาพูดถึงเรื่องที่ว่าเอาข้อมูลอะไรกันออกมาพูดถึงมาแชร์พฤติกรรมของใครบางคนเนาะ หากเรื่องนั้นเป็นเรื่องจริงนะคะโหเสียความรู้สึกมากเลยเนาะเราติดตามเขามาตั้งนาน <laughs> ติดตามมา ตั้งปีกว่าเนาะติดตามเขา เขาเข้ามายังไม่ถึง2 ปีหรอกนะถ้าตามที่ติดตามนะคะเขาเข้ามาก็คงประมาณปีกว่าๆนั่นแหละ เข้ามาทีหลังหลังเพื่อนเลยเนาะก็เราก็เลยติดตามเขาก็คงไม่ถึง2 ปีหรอกเนาะ นะคะ แต่ก็ถือว่านานเหมือนกันที่เราติดตามเขา เราให้ใจเขานะ แต่ความรู้สึกเราก็เห็นแล้วว่าบางที FC คอมเมนต์ไปถามเรา เราเคยคอมเมนต์ไปหาเขาไปคุยในตอนที่เขาไลฟ์สดนะคะ เราพูด ทั้งที่เราพูดดีนะ ในคอมเมนต์ของเรา แต่การเขาอ่านนะคือเขาอ่านความหมายที่เราเขียนไปคนละอย่างกันแล้วเขาก็ว่าให้เราตอนนั้น เราก็นอยไปพักหนึ่งนะ เอ๊ะทำไมเราเขียนดีๆ ทำไมว่าเราก็เลยเขียนไปอธิบาย เราไม่ได้พูดอย่างนั้น เราเขียนไปในอย่างนี้อะไรอย่างนี้นะคะ ตอนนั้นก็รู้สึก โอ๊ยทำไมเราเขียนไปทั้งที่เราเขียนดี แต่ว่าทำไมถึงว่าเราอย่างนั้น ตอนนั้นก็ไม่คิดเยอะค่ะ ก็คิดว่าเขาคงอ่านความหมายตีความหมายของเราไม่ออกว่าเราเขียนอะไรนะคะ ก็เลยไม่ใส่ใจก็ยังติดตามเข้ามาเรื่อยๆนะคะ ติดตามมาตลอดเนาะแล้ว แต่ว่า ก็ยังว่าแหละเนาะเราก็รู้หน้าไม่รู้ใจเนาะขนาดลุงพลนะคะ แกอยู่ กับครอบครัวของแกเนาะมาเป็น10 กว่าปี รู้หน้าก็ยังไม่รู้ใจเขาเลยไม่งั้นจะมีคดีความกันเลยเนาะถ้าคนที่รู้ใจกันก็คงไม่เอาคดีมาให้กันเนาะ ก็เหมือนใจเราคิดว่านะเราให้ใจคนอื่นไปก่อนนะคะให้ใจให้ไปด้วยความบริสุทธิ์ใจของเรานี่แหละค่ะ วันหนึ่งถ้าเขาเห็นความดีของเราที่เราทำให้เขาเขาคงให้ใจกลับมาหาเราความคิดของเราจะคิดอย่างนี้เนาะ แล้วสำหรับคนที่เดินเข้าไปในชีวิตลุงเนาะบางคนเดินเข้าไปแค่ระยะเวลา2 ปี 2 ปีกว่าๆแต่อยากจะได้ทุกอย่างจากเขาได้ใจได้ความไว้วางใจอะไรจากลุงพลก็แล้วแต่นะคะ ให้คิดว่าเราแค่คนอื่นที่เดินผ่านเข้ามาในชีวิตลุงพล แล้วทำไมเราจะต้องหวังทุกอย่างจากลุงพล ขนาดลุงพลแกอยู่ด้วยกันมากับครอบครัวของแกนะเนาะ ไปไหนก็ไปด้วยกันมีอะไรก็แบ่งปันกันกินช่วยเหลือซึ่งกันและกันน่ะ10 กว่าปีที่อยู่ กับครอบครัวยังโดนเขาขนาดนั้นน่ะแล้วทำไมลุงพลเขาถึงจะไว้ใจคนอื่นมากล่ะ เขาก็ต้องดูไปละลุงพลน่ะทำถูกแล้วล่ะเราไม่รู้ว่าใครผ่านเข้ามาในชีวิตของเรามีทั้งคนดีและคนไม่ดีแหละค่ะผ่านเข้ามาในชีวิตแต่ถ้าเราจะให้ใจไปเลยด้วยความ ทุ่มทุกอย่างไปก็คงเป็นไปไม่ได้สำหรับลุงพลเนาะแต่ส่วนตัวก็คือความคิดของเราคือเราจะให้ใจคนอื่นไปก่อนแล้วก็ดูไปว่าวันหนึ่งเขาเห็นความจริงใจจากเราเดี๋ยวเขาก็จะหันกลับมามีความจริงใจให้เราในส่วนตัวก็จะคิดอย่างนี้เนาะ แต่ว่าก็อย่างว่าแล้วเนาะคนเราจิตใจมันไม่เหมือนกันเนาะ ต่างคนต่างความคิดต่างคนต่างมานะเนาะบางทีร้อยพ่อพันแม่มารวมกันในที่เดียวนะ มันก็อาจจะมีกฎกติกาที่ตั้งขึ้นมาให้ทุกคนอยู่ร่วมกันอย่าง สันติสุขนะคะไม่งั้นบ้านเมืองของเราจะมีกฎหมาย ให้ทุกคนอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขนะคะคือให้ทุกคนเคารพกฎหมายเคารพกติกาที่จะอยู่ร่วมกันอย่างสันติ ทุกประเทศก็มีกฎหมายของแต่ละประเทศนั่นแหละค่ะคือก็เหมือนกับ เราอยู่กลุ่มใหญ่ๆเหมือนกับถ้าเราไปทำงานโรงงานเขาก็มีกฎกติกาของเขาให้เราเคารพ และก็ปฏิบัติตามเหมือนกันทุกที่ค่ะที่ลุงพลเขาตั้งกฎกติกาขึ้นมาก็เพื่อว่าให้ทุกคนได้อยู่ร่วมกันอย่างสันติคือร่วมรักสามัคคีกันไม่ทะเลาะเบาะแว้งกันมีอะไรหันหน้าเข้าคุยกัน อันนี้เห็นดีกับลุงพลนะคะบางคนอาจจะไม่ชอบว่ากติกาอะไรมากมายคืออยากเป็นอิสระนะคะแต่ความเป็นอิสระของเราเน่ะบางครั้งมันไปทำร้ายผู้อื่นเขาอะเนาะ ก็อยากให้ เข้าใจลุงพลนะคะ ในส่วนนี้เนาะ ร้อยพ่อพันแม่ไปอยู่ด้วยกันนะคะ ก็อยากให้คิดถึงส่วนนี้เนาะ และทีนี้มาเล่าถึงเรื่องที่พูดถึงค้างไว้ตะกี้เนาะเกี่ยวกับ การที่มาความรู้สึกว่าถ้าเป็นเรื่องจริงในสิ่งที่ ยูทูบช่องใหญ่ออกมาแชร์ออกมาเปิดโปงว่าคนกลุ่มนี้เป็นยังไงเนาะก็เราก็เสียความรู้สึกมากเลยเนาะ อยากให้ทุกคนที่ถ้ารู้เห็นพฤติกรรมแบบนี้ควรจะบอกให้ทุกคนรู้นะคะ ไม่ควรสนับสนุนหรือว่า อยู่เฉยๆให้คนเหล่านี้ไปหลอกลวงผู้อื่นนะคะ คิดดูว่ามิจฉาชีพมันมาในทุกรูปแบบนะคะ ทุกรูปแบบจริงๆค่ะ แค่ว่าเราจะตามทันเขาไหม มีทั้งการป้ายยาเหมือนที่แอดเล่าให้ฟังว่าการป้ายยาแอดก็โดนไป2 ครั้งเนาะพอแอดลงคลิปลงอะไรเสร็จแล้ว คืนนั้นเมื่อคืนแอดก็ผ่านเข้าไปดูการไลฟ์สดของอาจารย์พิรชัดนะ อาจารย์ก็พูดถึงเรื่องนี้อ้าวมีด้วยมีเหมือนคนที่โดนเหมือนเราหรือเปล่าเรายังคิดอย่างนี้นะเพราะว่าตอนแรกคิดว่า ไม่มีใครเชื่อเราหรอกว่าการป้ายยามันมีจริง ถ้าเขาไม่โดนกับตัวเองเนาะเราก็เลยพูดไปในคลิปเมื่อวานนะพอเราลงคลิปเสร็จ ไปฟังอาจารย์พิรชัดพูดอ้าวอาจารย์พิรชัดพูดก็มีการพูดถึงการโดนป้ายยาเหมือนกันก็คงมีคนโดนเหมือนเราเยอะแยะเนาะเราก็คิดว่าเนี่ยเรื่องจริงก็เลยต้องเอามาพูดมาคุยว่าอันนี้มันมีจริงๆนะคะ มันมาในทุกรูปแบบนะคะ คือตอนนั้นเราอะเสียเงินไปเยอะเลยค่ะ โดนไป2 รอบเนาะ ทั้งที่เราโดนรอบแรกนะคะ เราก็พยายามระวังแล้วนะ จะไม่เข้าใกล้ใครแล้วนะ ก็ยังโดนครั้งที่2อีกอุ้ยตอนนั้น คือดวงของเราเนาะดวงมันจะเป็นอย่างนี้นะคะ คงห้ามดวงไม่ได้แหละ ได้แต่ทำใจว่า ไปฟาดเคราะห์ไปแล้วกัน เราก็คิดแค่นั้นเนาะ น้องสาวก็โดนนะคะ เนี่ยน้องสาวก็โดน เพราะว่าน้องสาวนี้ก็หมดไปเยอะนะคะ น้องสาวเนี่ยไปทั้งกดธนาคารให้เขาด้วยนะคะ เขาบอกว่ามีเงินในธนาคารไหม ถ้ามีไปกดมาให้ น้องสาวก็จูงแขนเข้าไปที่หน้าตู้ธนาคารนะคะ ตู้ ATM นะ ก็ไปกดออกเขาให้หมดนะ อย่างดีบัญชีหนึ่งนะน้องจำเลขรหัสบัญชีไม่ได้ คือบัญชีของสามีเขานะเขาจำรหัสไม่ได้ ถ้าจำรหัสได้นะคงหมดไปหมดเลยนะหมดจนไม่มีเงินจะกินนั่นแหละ คือมันมีเรื่องพวกนี้เกิดขึ้นจริง ๆนะคะ ส่วนตัวนี้ก็หมดไปเยอะค่ะ หมดไปเยอะ เวลาเขาเอาของเราไปแล้วนะคะ เขาจะคืนมาให้เราแค่10 บาท 20 บาท เพื่อให้เราเป็นค่ารถค่าเรืออะไรพวกนี้นะคะ ตอนนั้นโดนทำงานที่สมุทรปราการนะคะ โอ้โดนเหลือมาให้เราค่าโดยสารไปทำงานแค่6 บาทนะตอนนั้นโอ้ยเสียความรู้สึกนะ ตอนนั้นโดนไปแล้วเราไปนั่งกินข้าวนะคะ เพราะว่าเรา เราน่ะมีเงินน่ะความคิดของเราเรามีเงินอยู่ในกระเป๋าของเราอยู่แล้ว แล้วเราก็เลยลงจากรถและจ่ายค่ารถเขาเรียบร้อยแต่เราไม่ได้สังเกตว่าเงินเรามีหรือไม่มีเพราะว่าเงินกระเป๋าเงินจะอยู่อีกอย่างหนึ่งแล้วกระเป๋าที่เป็นเหรียญเราก็จะอีกส่วนหนึ่งใช่ไหม เราก็ไปจ่ายค่ารถเสร็จแล้วความที่คนชอบกินขนมจีนเนาะพอเดินไปถึงร้านขนมจีนแล้วก็แวะเข้าไปกินขนมจีนแล้วก็นั่งกินอย่างสบายใจนะคะเพราะเรารู้ว่าเรามีสตังค์เนาะ คือ ตอนนั้นก็เดินแบบลอยๆแหละค่ะคือยังไม่รู้สึกตัวมากแต่ว่าความที่เราอยากกินขนมจีนพอไปกินขนมจีนเสร็จเรียบร้อยทุกอย่าง จะจ่ายตังค์เขานะคะ หาตังค์ไม่มีเลยสักกะบาท มีแต่ค่ารถให้ค่ารถไปแล้วอะ ก็บอกแม่ค้าแม่ค้าไม่มีสตังค์อะแม่ค้าเขาก็ด่าเราเนาะอยากจะกินฟรีทำไมไม่ขออะไรเขาก็ด่าเราเยอะแยะไปหมดเลยนะเราก็บอกว่าไม่ใช่อย่างนั้นเราไม่ได้เป็นคนอย่างนั้น คือเราโดนเขาขโมยกระเป๋าตังค์ไปเนี่ยไม่มีสตังค์นี่เราก็บอกอย่างนี้นะก็เลยบอกว่าเขาคอยตรงนี้แหละคือจะเอามาใช้ให้ขอไปเอาตังค์กับญาติๆก่อนกับเพื่อนๆที่ทำงานก่อนเดี๋ยวจะกลับมาจ่ายแล้วก็ว่าอย่างนี้ แม่ค้าเขาก็ด่าเราเยอะเนาะด่ากลางตลาดนั่นแหละเราก็ด่าก็ด่าไปเราเชื่อว่าเราไม่ได้ทำอะไรผิดเดี๋ยวเรากลับไปเอาตังค์เราก็จะมาจ่ายเขา ก็เลยไปขอยืมตังค์ พี่สาวญาติกันนะคะที่ทำงานด้วยกันนะก็เลยยืมแล้วมาจ่ายให้เขา ก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรเพราะว่าเรารู้ว่าเราไม่ได้เป็นคนแบบนั้นแล้วก็บอกเขาเนาะ เราก็เลยบอกว่าความบางคนอาจจะเป็นเหมือนที่เขาคิดแต่ว่าส่วนตัวไม่ได้เป็นอย่างนั้นเราก็บอกเขาเนาะก็โดนจริงๆก็ตั้งแต่นั้นก็ระวังระวังตัวเองขึ้นทุกวันนะคะมันก็จะมีมาในทุกรูปแบบนะคะไม่ว่า จะส่งสินค้ามาให้เราก่อนและให้เราไปจ่าย อะไรพวกนี้แหละค่ะมันก็จะเป็นแบล็กเมล์เราได้สารพัดอย่างนะคะแต่ การที่ทำอย่างนี้ถ้าเราไม่เปิดเผยคนพวกนี้เขาก็จะไปทำให้กับคนอื่นที่ผ่านเข้ามา เจอพวกนี้คนที่เขาไม่รู้เขาก็จะหลงกลพวกนี้เนาะมันมีหลายรูปแบบค่ะเข้ามาสารพัดรูปแบบเนาะก็ให้ทุกคนระวังไว้แล้วกัน สิ่งหนึ่งที่อยากให้ระวังให้มากๆนะคะ ถ้าคนไหนที่ผ่านเข้ามาในชีวิตเรานะบอกเราเป็นอย่างโน้นอย่างนี้มี ยิ่งพวกที่ว่าบางคนเนี้ยเอาเรื่องความเชื่อส่วนบุคคลของพวกเราเนี่ยมาหากินกับพวกเราก็เยอะนะคะ มาแอบอ้างอย่างโน้นรู้ชะตากรรมอย่างนี้ ต้องสะเดาะเคราะห์ทำอย่างโน้นทำอย่างนี้ ให้รู้นะคะว่า มันไม่ค่อย คือไม่รู้จะพูดยังไงเนาะบางคนคือเรียกเกินจริงนะคะ เรียกเกินจริงนะเขาเรียกว่าหากินกับพวกนี้นะยิ่งบางคนนะคะคือหลอกให้เราทำโน้นทำนี้ว่าจะดีไอ้สร้างตรงโน้นนะเอามาสร้างแล้วเขาจะไปสร้างให้อย่างนั้นทั้งที่บางครั้งเงินส่วนนั้นเขาไม่ได้เอาไปสร้างอย่างที่ ที่เขาบอกเราด้วยซ้ำไปคือเราความที่ว่าเราเชื่อในสิ่งนั้นเราก็จะหามาจ่ายมาจ่ายมาจ่ายแต่จ่ายเสร็จแล้วเราก็ไปเราไม่รู้หรอกว่าเงินส่วนนั้นเขาไปทำอะไรกันบ้างเนาะอันนี้มีเยอะนะคะแล้วยิ่งคนที่บอกว่า บริจาคเยอะๆสร้างกุศลเยอะๆจะได้ไปพบนิพพานจะได้ไปสวรรค์ จะได้ไปโน่นไปนี่คือ มันก็จะมีอันนี้คือ เกี่ยวกับพระด้วยเหมือนกันนะคะพระบางท่านบางคนเนี่ย บวชมาเพื่อแสวงหาผลประโยชน์มีเยอะแยะนะคะก็ให้ระวังส่วนนี้นะไอ้ที่บอกว่าบริจาคมากๆบริจาคจนหมดตัวเนี่ยแอดเคยไปปฏิบัติธรรมที่หนึ่ง มีคนมาชวนให้เราไปเขาบอกว่าปฏิบัติธรรมที่ตรงนี้ดีนะลองไปปฏิบัติธรรมกันไหมเราก็ไปกับเขาค่ะ3 คืน แต่การสอนของเขาเราไม่เชื่อเลยเพราะว่าเขาบอกว่า ทำงานได้เท่าไหร่เอามาบริจาคให้หมดและจะได้ไปสวรรค์จะได้เป็นนิพพานที่ดีอะไรเขาพูดอย่างนี้นะ เราก็ทนอยู่3 คืนเราตั้งพอออกมาจากนั้นเราไม่เคยไปอีกเลยเขาก็มาตามเรานะคนที่พาเราไปคนแรกเขาจะมีขบวนการที่บอกว่าคนนี้ต้องหาคนมาได้สัก20 คนให้มาปฏิบัติธรรมและบริจาคเงินอย่างนี้นะคะอันนี้ให้ทุกคนระวังมากๆเลยนะคะอย่าไปเชื่อนะคะคนพวกนี้นะคะคือมิจฉาชีพทั้งนั้นแหละค่ะ เขามาหลอกเราว่า เนี่ยคนหนึ่งเขาให้หาสัก20 คน แล้วพอเขาบอกเราให้ไปหา20 คนเราก็จะได้บุญเพิ่มอะไรประมาณนี้คือเอาความเชื่อส่วนบุคคลมาหลอกคนนะคะให้ทุกคนระวังนะคะ ไม่มีทางหรอกค่ะว่าคุณบริจาคไปหมดตัวแล้วคุณจะได้ไปสวรรค์ไม่มีทางเลยนะคะทุกคนให้ อย่าไปหลงเชื่อพวกนี้นะคะพระพุทธเจ้าท่านก็ไม่เคยสั่งสอน สาวกของท่านว่าต้องทำอย่างนี้พระพุทธเจ้าครั้งแรกที่ก่อนจะออกไปสันโดษน่ะ เขาเบื่อหน่ายชีวิตของเขาที่มีทั้งภรรยามีทั้งสนมมีทั้งคนเลี้ยงมีทั้งคนใช้ที่เป็นผู้หญิงน่ะนอนเกลื่อนกันไปหมดเสื้อผ้าเสื้อผ่อนหลุดร่ายไปหมดน่ะ ถึงออกไปบวชไปธุดงค์ พอไปออกบวชออกเดินธุดงค์ ความที่เชื่อว่าจะหลุดพ้นจากกิเลสทั้งหลายน่ะคืออดอาหารทุกอย่างจนไปเจอที่ว่า เขาเรียกอะไรนะ ฤาษีนะคะฤาษีกี่ตนก็ไม่รู้เดี๋ยวก็ไปหาดูกันนะคะว่า พระพุทธเจ้าก็คุยกับฤาษีว่าจะอดข้าวทุกอย่างเพื่อจะบรรลุธรรมให้ได้ จะอดทุกอย่างที่เป็นไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะคะ อดไปอดไปมันก็ไม่บรรลุธรรมก็หิวโหย ก็เลยกลับมา กินน่ะกลับมาฉันน่ะ จน ฤาษีบอกว่าไม่เชื่อไม่นับถือแล้วเพราะ พระองค์นี้เนี่ยเพราะว่าตัดว่าจะไม่ฉันอะไรเลยแล้วกลับมาฉันฤาษีก็เลยไม่เชื่อกันนะคะแล้วพระพุทธเจ้าก็เลยฉันแล้วก็ปฏิบัติธรรมมาเรื่อยๆจนได้รู้ว่าการที่เราจะ ปฏิบัติธรรมไม่จำเป็นต้องอดหรือว่าไม่จำเป็นต้องละทุกอย่างคือต้องฉันเพื่อเอาสิ่งที่ สั่งสอนคนเนี่ยไปสั่งสอนคนให้ทำความดีมากกว่านะคะ การที่บอกว่ารู้ทุกอย่างทำทุกอย่างแล้วให้ทุกคนมาบริจาค อันนี้ก็คือมันไม่จริงนะคะ เราเชื่อได้แต่ว่าเราอย่างมงาย อย่าตกไปเป็นเครื่องมือของมิจฉาชีพเหล่านี้นะคะ มันไม่ดีสำหรับเรา อย่าเชื่อว่าทำทุกอย่างแล้วจะได้ไปสวรรค์ จะ ทำทุกอย่างแล้วจะหมดเคราะห์หมดกรรมนะคะ เราทำความดีค่ะ ความดีบริจาคทุกอย่างนะมันเป็นไปไม่ได้ที่จะได้ไป ขึ้นสวรรค์นะคะ เราทำความดีต่างหาก ความดีที่เราทำนะคะ คนไม่มีคนที่ลำบาก แค่ใจเราอธิษฐานกับเขาว่าคนที่เขาไปทำบุญ เราเห็นใครทำบุญเราอธิษฐานกับเขาว่า ขออนุโมทนาบุญสาธุบุญกับเขา เราก็จะได้บุญตามเขาค่ะ ไม่จำเป็นที่ว่า เราจะต้องไปทุ่มทุกอย่างที่เรามีนะคะ เรามีน้อยเราทำน้อยค่ะ วันนี้มีข้าวห่อหนึ่งน้ำถุงหนึ่งขวดหนึ่งอะไรเราก็ทำได้ก็ได้บุญเหมือนกันค่ะ บุญก็คือบุญที่เราสร้างเราสร้างทุกวันเราได้ทุกวันค่ะ ไม่จำเป็นที่ว่าเราจะสร้างแล้วทีเดียวทุ่มทุ่มทุ่มมันเป็นไปไม่ได้ค่ะ มันไม่ได้ไปอย่างนั้นต่อให้คุณทุ่มไปหลายๆจนหมดตัว แต่ว่าจิตใจคุณไม่ได้ดีมาจากข้างใน จิตใจคุณยังคิดร้ายต่อผู้อื่น จิตใจคุณ ยังใส่ร้ายผู้อื่น ยังไปทำร้ายผู้อื่น ต่อให้คุณบริจาคไปจนหมดตัวมีร้อยล้านพันล้านคุณบริจาคไป คุณก็ไม่ได้ในสิ่งที่คุณอยากจะไป อยากจะบรรลุนะคะ ในส่วนนี้เนาะคือส่วนตัวก็จะเชื่ออย่างนั้นนะคะ ก็เลย มาพูดถึงเรื่องนี้แหละค่ะว่า ถ้าเขาเป็นอย่างนั้นตามที่ช่องใหญ่ ๆ ออก มาแฉนะคะเราก็โหเสียความรู้สึกมากเลยนะ เราติดตามเขามาตั้งนานเชื่อว่าเขาเป็นคนดีนะออกมาปกป้องลุงเนาะเพราะเราเชื่อว่าลุงไม่ผิดนะถ้ามีคนไหนที่ออกมาปกป้องลุง เราจะเข้าไปกดติดตามให้เขากดไลค์ให้เขาตลอด ถึงบางคนเราไม่ติดตามเราดูไปเรื่อยๆ เพราะเราไม่รู้ว่าเขาจะจริงใจกับลุงแค่ไหน แล้วก็ไปดูกดไลค์ให้อย่างเดียว กดไลค์ให้อย่างเดียวบางช่องเราไม่ได้ติดตามนะคะ เพราะว่า เราก็ไม่รู้ว่าเขาจะจริงใจกับลุงแค่ไหนเนาะในส่วนตัวคือเชื่อเกินล้านอยู่แล้ว คลิปก่อนที่เป็น My Love JJ ครั้งก่อนที่ลงหุ้นไปนะก็จะออกมาพูดว่า เราไม่เชื่อว่าลุงพลกับป้าแตนเป็นคนทำ คนที่ใส่ร้ายลุงพลนะให้ไปดึงจานดาวเทียมมาเลย ดึงจานดาวเทียมซูมจนเห็นหน้าลุงพลว่าลุงพลเป็นคนทำเราถึงจะยอมรับและเชื่อในสิ่งที่เขากล่าวหาลุงพล เราพูดอย่างนี้มาตลอดค่ะ เพราะเราไม่เชื่ออยู่แล้ว คุณสามารถไปดึงจานดาวเทียมมาและส่องให้เห็นว่าลุงพลเป็นคนทำเป็นคนพาน้องไป เราถึงจะเชื่อนะคะ เพราะว่าถ้าคนที่เอาน้องไป โอ้ยบอกไม่ถูกเนาะบางคนบอกว่าพาไปปล่อย พาน้องขึ้นไปปล่อยบนเขา ถ้าพาน้องขึ้นไปปล่อยบนเขา มันหรือจะไม่มียุงกัด ในป่าเขาขนาดนั้น มีทั้งยุงมีทั้งอะไรเต็มไปหมดนะ รอยตัวตนของน้องเนี่ยมันคงพรุนไปหมดนะมันคงไม่สะอาดสะอ้านขนาดนั้นนะคะในความคิดของเรานะคะจากดูข่าวเนาะ แม้แต่เราเนี่ยเป็นผู้ใหญ่นะ พูดง่ายๆที่จำปาดงนะ เขาทำงานกันนะยุงกัด ยังเป็นแผลกันขนาดนั้นนะ แล้วถ้าเอาน้องขึ้นไปปล่อยไว้บนเขา จะขนาดไหนตัวน้องมันก็คงไม่เหลือที่จะว่างสำหรับยุงแล้วล่ะค่ะ นะคะถ้าใครที่คิดว่าลุงพลเอาน้องขึ้นไปปล่อยนะ ถ้าขึ้นไปปล่อยบนเขาขนาดนั้นน่ะ ตามร่างน้องเนี่ยคงไม่มีส่วนว่างที่ยุงจะไม่กัดนะคะ สังเกตที่เอชชัยก็โดนยุงกัดที่จำปาดงเห็นไหม หรือใครก็แล้วแต่แม้ที่แต่กกอกอะโดนยุงกัดตอนกลางคืนก็เป็นแผลคนที่แพ้ก็จะขึ้นเต็มไปหมดน่ะ ไม่มีทางหรอกค่ะที่คนคนหนึ่งจะเอาเด็กไปปล่อยบนเขาเพราะว่าสภาพที่เห็นนะมันไม่ใช่อย่างนั้นเนาะ สภาพที่เห็นมันก็คงมาจากข้างล่างแล้วอะถึงได้เอาขึ้นข้างบนเพราะมันไม่มีรอยอะไรให้เห็นว่าเป็นยุงกัดนะคะก็เลยไม่เชื่อนะคะก็เลยเอา มาพูดคุยในวันนี้เนาะนะคะสิ่งที่อยากจะพูดอยากจะเตือนก็คือมิจฉาชีพมาทุกรูปแบบนะคะให้เราระวัง ยิ่งคนมาโอ้อวดว่าอย่างง้นอย่างนี้ ให้คิดไว้เลยว่า เขาไม่ได้หวังดีกับเราหรอกค่ะ คนหวังดีของเราคือให้ดูจากการกระทำของเขาและพฤติกรรมของเขาเนาะขนาดเราดูเขามาตั้งนานเรายังไม่รู้เลยว่าเขาเป็นยังไงนะคะก็ให้ดูไปเรื่อยๆ กาลเวลาก็จะพิสูจน์คนอย่างว่าล่ะค่ะนะคะคลิปนี้ก็มาฝากไว้เท่านี้นะคะหากใครรักใคร มีเมตตากับลุงพลการบริจาคมันก็ไม่ดีละค่ะลุงพลก็บอกแล้วว่าหากใครจะช่วยเหลือก็ซื้อของผ่านลุงพลนะไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ของ TP Skin ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนหรือว่าตัวไหนก็แล้วแต่ที่ผ่านเข้ามาที่ออกมาแล้วเนี่ยที่ มีอยู่ 6-7 ตัวนะหรือกี่ตัวนะก็ว่าไปก็สนับสนุนไปค่ะอย่าไปบริจาคค่ะ ลุงพลเขาทำถูกแล้วว่าเขาไม่ต้องการรับบริจาคคือใครอยากช่วยเหลือก็ต้องบริจาค ซื้อผลิตภัณฑ์เขา เราซื้อผลิตภัณฑ์เขาเราก็ได้เงินได้ผลิตภัณฑ์มาใช้จ่ายถึงเราไม่ใช้จ่ายเราให้คนอื่นไปเราก็ได้บุญนะคะทุกคนไม่จำเป็นที่ว่าเราจะต้องไปบริจาคบางทีเราเห็นไหมเราไปบริจาคให้คนอื่นน่ะ ไม่รู้ส่วนนั้นเข้าไปทำอะไรบ้างเราก็ไม่รู้จะถึงมือคนที่เราหวังจะให้เขาหรือเปล่า แต่ของลุงพลคือเราซื้อสิ่งของเราก็ได้สิ่งของ ต่อให้เราได้สิ่งของเราไม่ใช้เองแล้วให้คนอื่น เราก็เป็นบุญนะคะ อันนี้ก็ฝากแล้วกันนะคะ การที่เราจะโอนอะไรช่วยเหลือใครสักคนนะให้ดูว่าเขามีหลักฐานการที่เราจะช่วยเหลือจริงไหม เขาพูดแต่ปากนะให้คิดไว้เลยว่าอันนั้นไม่ใช่แล้ว คนที่พูดแต่ปากมาขอว่า อย่างง้นอย่างนี้ตามที่เขาพูดมานะ หลักฐานมันต้องมีว่าเราไปตรงนี้เขาเป็นอย่างนี้ อันนี้เคยติดตามเขาเนาะว่า เรื่องของอะไรนายโซอะไรนั่นนะ แล้วก็มีการพูดถึงว่าเอาส่วนนี้ไปช่วยเหลือนายโซอย่างนั้นอย่างนี้ แต่เราไม่เคยบริจาคขอโทษไม่เคยบริจาคไปเลยคือฟังอย่างเดียว แล้วก็ฟังว่า เราเคยเขียนเข้าไปถามเขานะคะว่า ถ้าเป็นเรื่องจริงทำไมไม่เอาออกมาแชร์เอามาเปิดเผย ให้เขารู้ได้เลยว่าเขา คนคนนี้มีตัวตน เราเคยเขียนเข้าไปในช่องของเขานะคะ แล้วก็เคยเขียนเข้าไป แล้วเขาก็พูดอะไรนะ บอกว่า ไอ้เรื่องของกูกูจะเปิดเผยหรือไม่เปิดเผย ก็เรื่องของกูอะไรเขาพูดอย่างนี้เนาะเราก็ว่าโอ้ทำไมเป็นอย่างนี้เราก็เลยเฉยๆ <laughs> นะคะพอเขาพูดคำนี้ออกมาเนาะแล้วเขาก็ด่าด้วยแหละเขาไม่ได้พูดเฉยๆเนาะ เราก็เลยปล่อยไป <laughs> เราก็ติดตาม พอมาเริ่มแซะเราก็เลยถอนการติดตาม ก็ประมาณนี้ค่ะ อันนี้วันนี้พูดเยอะนะคะ 20 กว่าแล้ว เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาเจอกันใหม่นะคะ คลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนระวัง ของพวกนี้นะคะ อย่าไปเชื่ออะไรที่มัน ไม่ค่อยดีกับเรานะคะ ก็ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพ มีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงนะคะ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ปราศจากคนที่คิดไม่ดีนะคะ ให้หลุดพ้นจาก คนกลุ่มที่คิดไม่ดีพวกนี้นะคะ ก็ให้ทุกคนระวังนะคะ ก็ให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองก็แล้วกันเนาะ เจอกันในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ